บ้านหรูอ้อมพิยดา หลังแต่งอาร์ท ศรา ลูกชายอดีตปลัดใหญ่ของเมืองไทย เป็นนักแสดงควบตำแหน่งผู้จัดมากความสามารถอย่างอ้อมพิยดา ที่วันนี้มาเล่าทุกประเด็นตั้งแต่เส้นทางความรักจากเพื่อนเปลี่ยนมาเป็นสามี อัปเดตลูกสาว น้องนาวา แถมงานนี้ในอนาคตหากใครจะจีบต้องเจองานยากสักหน่อย หลังมีข่าวนักแสดงมากความสามารถอย่างอ้อมพิยดาจุฑารัตนกุล ต้องแยกห้องนอนกับอาร์ตสามี งานนี้หลายคนเลยสงสัยว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ล่าสุดสาวอ้อมได้ออกมาไขข้อข้องใจว่าสำหรับตอนนี้กลับมานอนห้องเดียวกันแล้ว สาเหตุหลักที่ต้องแยกห้องนอนนั้น เพราะทางสามีมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคไซนัส จึงทำให้มีอาการกรนเวลานอน ถึงขั้นที่ส่วนตัวนอนไม่หลับและต้องคอยปลุกเขาตลอดคืน เพราะเป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากที่แยกห้องนอนได้สักพัก ทางสามีเองก็ได้ไปปรึกษาคุณหมอ และเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็สามารถนอนร่วมกันได้ปกติ แต่งงานมากี่ปีแล้ว อ้อม 10 ปีแล้ว เป็นเพื่อนกันมารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆ แล้วเป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆ จนมาคบกัน1 ปีแต่งงานก็ยาวมา ไม่คิดว่าจะอยู่กับใครได้นานขนาดนี้ และคงต้องอยู่ไปยาวๆ สามีจีบยังไง อ้อมได้ตอบว่า เมื่อก่อนเวลาไปทริปดำน้ำด้วยกัน เขาจะคอยซื้อขนมมาให้ คอยดูแล แต่เรายังไม่ได้อะไร เขาไปเมืองนอกและกลับมา บอกว่าดูละครของเราแล้วชอบเรา เขาบอกว่าเขาชอบเรามาอยู่แล้ว เขามาคอยดูแล เราก็รู้ว่าเขามีความรู้สึกดีๆให้ แต่ตอนนั้นเรายังเป็นเพื่อนกัน พอเกิดเหตุการณ์ไม่สบายของเราขึ้น เรารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูแลดีมาก เหมือนเราสามารถฝากชีวิตไว้ที่เขาได้ สักพักหนึ่งก็ค่อยคบกัน ดูใจกันแล้วก็แต่งงาน ถามว่าทะเลาะกันบ้างไหม อ้อมได้ตอบว่า มีสิ มันเป็นเรื่องปกติของทุกคู่ แล้วแต่ว่าใครง้อใคร จะเป็นเรื่องลูก ทะเลาะกันบ่อยจุกจิกเล็กน้อย เรื่องหึงหวงไม่มีเพราะเขารู้ว่าเราไว้ใจได้ ถามต่ออีกว่า สมัยเรียนพี่อ้อมฮอตไหม ธัญญาบอกว่า ฮอตมาก พี่อ้อมเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง สมัยนั้นชอบเขียนจดหมายหากัน เพื่อนสนิทเราชอบมาก หลงมาก ถามว่ากุมสามีอยู่เพราะสามีกลัว อ้อมได้ตอบว่า พี่ว่าพี่กลัวเขามากกว่านะ เกรงใจ เพราะเขาเป็นคนนิ่ง เป็นคนดีก็เลยเกรงใจ พี่อาร์ตเขาไม่ตามใจเขาดุ แต่เรื่องลูกพี่อาร์ตจะตามใจ สปอยกันคนละเรื่อง เรื่องเรียนเรื่องกิจกรรมเราจะเป็นคนดูแล มีให้เรียนเปียโน เพราะเกิดว่าเผื่อยังไงเขาเป็นครูสอนเปียโนได้ ให้เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาไทยด้วย เพราะภาษาไทยเขายังไม่ค่อยแตกเท่าอังกฤษ สิ่งที่ลูกขอเรียนเต้น ร้องเพลง เทควันโด ยิมนาสติก อันนี้คือเขาต้องเรียนให้ดีเพื่อที่จะได้ทำสี่อย่างนี้ แล้วลูกสาวมีแววเข้าวงการบันเทิงไหม อ้อมบอกว่าตอนนี้เขาไม่เอาเล่นละคร แต่จะชอบตามนักแสดงชอบถือวอ ชอบเป็นเบื้องหลัง ให้เขาเข้าฉากคือไม่เอา